สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พามาเลาะนะคะ พามาเลาะพามาย่างออกกำลังกายนะคะ นอกจากว่าสิออกกำลังกายก็ได้เรื่องสุขภาพดีนำได้พี่น้อง เฮาก็มาหาออกกำลังกายแถวนี้ล่ะค่ะ พี่น้องคะ เพราะว่าเป็นสวนครูลีเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนครูลี ครูลีก็พาย่างเลาะออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ มีความออกกำลังกายยามเช้าได้หยังค่ะ ก็คือการเดินนะคะ ครูลีก็สิเดินนะคะ เดินไปเดินมาเนาะค่ะเนาะ คุยกันค่ะ คุยกัน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ ตอนนี้ก็ได้ผู้ติดตาม 4,800 กว่าคน เฮ็ดจั่งใดน้อสิให้ได้เป็นหมื่นคือเพิ่นเนาะค่ะ ก็พยายามเฮ็ดคลิปอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ พยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง เอาบรรยากาศในการเดินนะคะ ในการเดินมาฝากเนาะ เดินออกกำลังกายแน่นะคะ วิ่งแน่นะคะ เดินแน่นะคะ วิ่งนำ ปั่นจักรยานนำทุกมื้อค่ะ เพื่อสุขภาพเนาะค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ก็ต้องออกกำลังกายเด้พี่น้อง ต้องเฮ็ดต้องทำเอาเองนะคะเนาะ นี่ก็ครูลีบ่ได้ทาสีหรอกค่ะ ตอนเฮ็ดฮั้วนี่เบิดไปแสนกว่าบาทพี่น้องค่ะ นี่ครูลีสิให้เบิ่งฮั้ว ฮั้วบ้านครูลีนะคะเนาะ นี่เขาก็ได้ประโยชน์ ก็คือเฮามีฮั้วปลอดภัยนะคะ เฮามีฮั้ว แต่ด้านข้างครูลีบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ เว้าสู่พี่น้องฟัง พาเลาะ พาย่างนะคะ พาชมบรรยากาศ เดินออกกำลังกาย ก็บ่เอาหลายค่ะ เดินไปเดินมานะคะ เดินไปเดินมานี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นสวนเนาะค่ะ นี่ก็เป็นสวน เป็นบ้านสีชมพูน้อยครูลีนะคะ ยังบ่ทันว่างมาถู ก็มาถูอยู่ค่ะ มาทำความสะอาด สำคัญคือขี้จิ้งจกค่ะ ขี้จิ้งจกหลายหลายๆค่ะ หลายแฮงนะคะ พาย่าง พาออกกำลังกายเนาะค่ะ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ครูลีก็บ่มีแฮงขุดแล้วค่ะ สิปลูกหยังก็บ่ไหว <laughs> เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดนะคะเนาะ เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ด นี่ค่ะ บรรยากาศก็พาพี่น้องมาเบิ่ง มันเกิดอิหยังขึ้น มันคือทางโค้งนี่ ทรุดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทรุดอีกแล้ว เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทศบาลนะคะ เทศบาลอุทุมพรพิสัยเพิ่นดูแลนะคะ เกิดดินมันกวงค่ะพี่น้องค่ะ ดินมันกวง ดินมันออกไปนะคะ นี่ดินออกไป เพิ่นเฮ็ดแนวใดบุพี่น้องเนาะค่ะ ทรุดก็ขับบ่ได้เด้ อันตรายเนาะค่ะเนาะ ไปย่างต่อพี่น้อง ย่างชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไป หาเบิ่งงัวควายไปนะคะ นี่ละหม่องครูลีสิย่างเป็นประจำนะคะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีบ่มีขายถ้าอยากได้ก็ต้องเฮ็ดเอา เฮ็ดบ้างหยุดบ้างพักผ่อนไปบ้างเนาะค่ะเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยทำล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ก็เป็นทางย่างนะคะ เป็นบรรยากาศแถวนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ นี่ก็รั้วเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ชมไปพี่น้อง นี่เราก็เฮ็ดเองเป็นเราก็สิความเป็นส่วนตัวเลยปิดซะมันเบิดสวยค่ะพี่น้อง เบิดความสวยนะคะ นี่ก็บ้านผู้เพิ่นเกษียณ เนาะ นี่เพิ่นให้เช่านะคะ หรือเพิ่นซื้อเอาก็บ่ฮู้นะคะ ครูลีก็อยากให้เช่าอยู่แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่ให้เช่า อยากให้เช่าอยู่แต่พ่อบ้านเพิ่นไม่อยากให้คนเช่านะคะเพิ่นบ่เป็นส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ก็ พู้นย่างไปเบิ่งกองเฟืองพี่น้องนี่ก็เป็นบักเขือพวง ต้นมะเขือพวงนะคะตรงที่เดินออกกำลังกายนี่นะคะ เจ้าของเราก็บ่อยู่แล้วค่ะผู้เฒ่าสองคน ตายแล้วนะคะเนาะ จะมีค่าไฟ นี่ค่ะ พาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาไปซะแล้วไปเบิ่งไปหาเลาะนะคะ นี่ออกไปนี่ก็เป็นถนนเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเบิ่งเห็นค่ะ แม่นบ่ค่ะนั่นพู้นนกบินนะคะมันมากินข้าว นี่ก็เป็น นาที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ล่ะ หม้องออกกำลังกายครูลีล่ะ น้ำท่าก็ไหลมาพี้ล่ะเนาะมันบ่มีหม้องไปเนาะค่ะพี่น้อง น้ำไหลออกมาอยู่นี่เบิดนะ ยามเช้าก็จะเป็นสีนี้ค่ะพี่น้อง สุดยอด ไปย่างเลาะจักหน่อยหนึ่งก็สิไปตลาดเด้พี่น้อง ชมบรรยากาศไปนะคะ สวัสดีจ้า ชมบรรยากาศไปพุ่นล่ะ ถ้าแม่นทาสีบ่ดีมันก็สิเป็นจั่งซั้นนะคะบ้านเพิ่งเฮ็ดเดะน่ะแนมเห็น นั่นเขาเอาเฟืองขึ้นแล้วค่ะ เขาเฮ็ดเฟืองนะคะ นี่ค่ะ แนมไปก็สวยอยู่ค่ะพี่น้องสวยบรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะครูลีก็ย่าง ออกกำลังกาย เดี๋ยวก็กลับคืน นะคะย่างเบิ่งนะคะ บรรยากาศมีไว้ให้เฮาเบิ่ง ก็กลับนะคะ นี่ค่ะเป็นถนนที่ออกกำลังกายประจำเด้อค่ะพี่น้องกลับให้เบิ่งนะคะ แนมไปน่ะเห็นต้นไม้หลายๆนั่นผีปราสาทพี่น้องค่ะ ผีปราสาทที่มันเป็นรกร้างไว้นะคะ แถวนี้เขาก็จะสัญจรจะมีรถเข้าออกตลอดนะคะ งัวควายเขาก็เลี้ยงเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นเนาะ ไปย่างต่อพี่น้องย่างต่อ รวยๆปังๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่น อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะแข็งแรงทุกวัน พาเลาะพาเดินเด้อค่ะนี่พาเดินออกกำลังกาย เดินทุกวันนะคะ มื้อวานก็ไปเดินค่ะแต่บ่ได้ถ่ายคลิป ถ้ามาเดินอยู่นี่จะสิถ่ายคลิปว่ามันสวยนะคะ ถ้ามันสวยก็ถ่ายนะคะ ออกไปจนผุนแนมไปก็สิเห็นถนนค่ะพี่น้อง เดินออกไป พ่อบ้านคุลีก็ย่างคือกันค่ะ ทุกคนก็ต้องออกกำลังกายเพื่อให้อยู่ กินข้าวแซ่บถ้ามันบ่ได้ออกนี่ก็กินข้าวบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศ ย่างถ่ายคลิปนำนะคะ นี่ก็บักเขือพวงมีประโยชน์เด้อพี่น้อง มีประโยชน์แฮงนะคะ แต่ก่อนคุลีมีอยู่ตอนหลังก็บ่ได้ปลูกค่ะ นี่มันก็สิขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ขึ้นเองตามธรรมชาติมีประโยชน์มากสำหรับทุกคนนะคะ กินสดๆแห่งดีค่ะพี่น้อง นี่ดอกมันก็งามๆเลยพี่น้องดอกสวยๆนะคะ ดอกสวยมากนะคะดอกมะเขือพวง มันเป็นมะเขือพวงที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเด้อพี่น้องเด้อ กินกับลดคอเลสเตอรอลนำค่ะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเอาละค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ